ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้งแชทสำหรับ PHPWind นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ เว็บ PHPWind นะครับ ไปที่ Plugin นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมติดตั้งสำหรับ 8.7 นะครับ ซึ่งจริงๆก็ใช้ได้ครับ อันนี้ มาที่ กระทู้เนี่ยนะครับ Hack Chat System V 1.6 Plus สำหรับ PHPWind 8.5 แก้ไข อย่าลืมแสดงความขอบคุณก่อนนะครับ ท่านที่ไม่ได้สมัครสมาชิก เสร็จแล้วก็ พอก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ คัดลอกเสร็จแล้วก็ อันนี้ ปึ๊บเริ่มดาวน์โหลดนะครับ เปิดโฟลเดอร์ที่ผมบันทึก เสร็จแล้วทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ ครับ ก็ เอาไฟล์ที่เราแตกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับ อัพขึ้นไปที่ host นะครับ ผมเปิดมาที่ host ก่อน อันนี้เป็นคุระบุรี โฟโต้ขับนะครับ เข้าไปที่ Public HTML โอเคนะครับ เปิด ไปที่ ข้อมูล user del download compress นี่ครับ อันนี้อัพ ไฟล์นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อัพขึ้นไปที่ host นะครับ ปั๊บอัพโหลดนะครับ แป๊บเดียว รอแป๊บเดียวครับ <coughs> ของผมความเร็ว 20 เมกครับแป๊บเดียวไม่นานครับ ตอนนี้ผมใช้เน็ต 20 เมกนะครับ จากนี้ไปนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็ ไป ที่ไฟล์ chat dat และ chat php ไม่ใช่ครับที่ hack chat data นะครับ เป็น chat config php เพื่อเซตให้ ไปที่ chat data นะครับ chat data ไป hack chat ไปที่ Data นะครับ แล้วตัวนี้ครับ change attribute set เป็น 777 นะครับ ทั้งหมดนะครับ 777 แล้วคลิกโอเค โอเคนะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ อันนี้ผมข้อมูลผมอัพอยู่ในเว็บผมแล้วนะครับ ใน โน้ตบุ๊กผมเลยนะครับ template นะครับ ไปที่ Win นะครับ หาไฟล์ index ตัวนี้ครับ index นะครับ แล้วก็เปิดด้วยโปรแกรมที่อ่านไฟล์ HTML นะครับ ผมใช้ Dreamweaver นะครับในที่นี้ มันใช้ได้หลายตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ดูนะครับ ในนี้เขาจะบอกว่า ให้คัดลอกโค้ดอันนี้นะครับ ให้หาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผมก็หาตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับ ก็อยู่ที่ ประมาณบรรทัดที่ 81 นะครับ ตรงนี้ เมื่อหาบรรทัดที่ 81 เสร็จได้นะครับ อันนี้ enter มาเพื่อจะแทรกโค้ดนะครับ วาง แล้วก็ไปที่หน้ากระทู้ของ PHPWind นะครับ ก็ คือโค้ดที่จะแทรกไปเนี่ยมันมีว่า เราต้องการให้บุคคลทั่วไปมองเห็นแชทไหม ถ้าต้องการ ถ้าไม่ต้องการก็คัดลอกโค้ดตัวนี้ แต่ถ้าต้องการให้บุคคล ทั่วไปมองเห็นแชทนี้ก็คัดลอกโค้ดตัวนี้ครับ คลิกคัดลอกนะครับ คลิกนี้เพื่อคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้ว ผมก็มาวางตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็เซฟเลยนะครับ อันนี้มันอยู่ในโน้ตบุ๊กผมแล้วนะครับ เพราะว่าข้อมูล เว็บทั้งหมดผมนั่น พอเซฟเสร็จปุ๊บผมก็จะอัพขึ้นไปทับ อัพขึ้นไปทับเลยนะครับ ในข้อมูลใน เว็บผมคุระบุรี ครับโฟโต้ อยู่ใน template นะครับ แล้วก็ win index โอเค เข้าไปที่ template win แล้วก็ อัพขึ้นมาเลยครับตัวนี้ มันก็จะถามว่าทับไฟล์เดิมไหม overwrite ครับโอเค เสร็จแล้วก็ ไปที่หน้าเว็บนะครับ ตอนนี้ยังไม่ ที่ผมลบไป ครับเรียบร้อยครับตอนนี้ แล้วก็ อย่าลืมมาครับติดตั้งตัวเสริม จัดการปลั๊กอินนะครับเข้ามาที่ admin CP ติดตั้งตัวเสริมนะครับ เมื่อการเรียบร้อย ตรงนี้เราสามารถมาตั้งค่าได้ปรับแต่งนะครับเช่นว่า ต้องการตัวยิ้ม เท่าไหร่ นะครับ สีข้อความปรับแต่งแสดง ชื่อแอดมินเป็นสีแดงเป็น สีแดง เปิดอันนี้เป็นต้นนะครับความยาวของตัวอักษร แนะนำคือ255ขึ้นไปนี่เราจะตั้งเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเป็น206 275อย่างนี้ก็ตั้งได้นะครับ275เวลาในการ refresh ถ้าน้อยก็จะทำให้นั่นอาจจะตั้งเป็นสัก ผมตั้งเป็นสัก90นี่อันนี้ปั๊มได้แทรกรูปและลิงก์เนี่ยเท่าไหร่ ขนาดของรูปส่วนตัว ไม่ควรเกิน20นะครับอันนี้สีพื้นหลังเมนู จะแทรกรูปภาพพื้นหลังอันนี้ก็สามารถใส่ได้แต่นี้เราไม่ต้องนะครับแล้วคลิกส่งข้อมูล ครับก็ไปดู นี่ครับ เวลา refresh มันก็จะ90วินาทีเวลาเรานั้น เกียรพิมพ์นะครับ แอดมิน เอาใส่ครับ เลือก สีข้อความ ครับส่งข้อความเลยครับอันนี้ เว็บชมรมภาพถ่ายคุระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงครับ อันนี้เป็น ครับก็เรียบร้อยครับวิธีติดตั้งก็มีเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าท่านคงจะได้แนวแล้วก็นำไป ติดตั้งในเว็บไซต์ของท่านนะครับธรรมะสวัสดีครับวันนี้ครับ